กรนะครับ ปีนี้เองเนี่ยก็มีสองช่วงสองแบบด้วยกันนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยดำเนินการเสร็จสิ้น
อ๋ออ๋อมันมีแล้วเนี่ยไม่คุยได้เหล็กทะเบียน เหล็กทะเบียนแกใช่ไหม นี่เหล็กทะเบียนแกไหม
เออมันเดี๋ยวหนึ่งสองสองเอา คนเดียวก็มา
ดูอ่าศูนย์แปดห้า
ค่ะ
เจ็ดแปดหก
ค่ะ
สี่สามศูนย์ห้า
คุณนะคะตอนนี้พี่ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
อ่ารับจ้าง
รับจ้างนะ
ที่
เป็นหนี้ต่ำกว่า ห้าแสน บาทเช่นเดียวกัน แล้วก็รัฐบาลก็มีนโยบายที่จะช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกรลูกค้าของธนาคารที่เป็น ลูกหนี้ดีนะครับ เพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจ ก็เลยมีมติ คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ในการที่จะ พักชำระหนี้และก็ลดภาระหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่มีหนี้ต่ำกว่า ห้าแสน บาท คุณสมบัติก็คือต้องเป็นสำหรับของลูกค้าธกสนะครับ เป็นพี่น้องเกษตรกรที่มีหนี้ปกติ ต่ำกว่า ห้าแสน บาท พักชำระหนี้ระยะเวลา สาม ปีนะครับ เลือกได้สองแบบ หนึ่งก็คือเลือก พักต้นเงิน แบบที่สองก็คือไม่พักต้นเงิน ก็คือมีการ ชำระหนี้ต้นเงินตามปกติ ทั้งสองแบบเนี่ยนะครับ ธนาคารก็จะลดภาระดอกเบี้ยให้ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แล้วก็มีการฟื้นฟูอาชีพหลังจากที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อที่จะให้มีรายได้เพียงพอที่จะชำระหนี้ได้หลังจากที่ออกโครงการ หรือว่า หลังจากที่จะฟื้นฟูไปหนึ่งปีปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ให้มีรายได้ชำระหนี้ได้นะครับ